สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับผมวันนี้นะครับมาเจอกันในเลาะเล้าเข้าครัวนะครับผมเราจะมาต้ม ต้มยำไก่บ้านใส่มะนาวดองนะครับมะนาวดองก็เป็นมะนาวดองที่เราทำไว้เองตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับผมมีคลิปเก่าๆนะครับที่เราทำไว้นะ ก็ใช้ต้ม อ่าก็ใช้ทำในครัวเรือนนี่แหละครับเป็นมะนาวดองที่เรา เป็นมะนาวที่เราปลูกไว้เองนะครับแล้วก็มันมีผลผลิตเยอะเนาะแล้วก็มาดองเก็บไว้วันนี้ก็จะมาทำอาหารกินอีกมื้อหนึ่งนะครับก็เป็น มื้อ ง่ายๆนะครับก็ต้มยำง่ายๆของเรานี่แหละนะครับ เนื่องจาก วัตถุดิบไก่ก็เป็นของเราเองนะฮะแล้วก็ เครื่องเครื่องต้มยำปกติธรรมดาทั่วไปเลยครับ นะช่วงนี้หมูแพงเนาะเราก็กิน กินไก่ในบ้านเราไปก่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาต เดี๋ยวพี่เอฟขออนุญาต หั่นเครื่องต้มยำนะใส่ ใส่หม้อก่อนนะครับผมเพราะว่าตั้งเตาไว้แล้วน้ำมันก็จะจะเริ่มเดือดแล้ว ก็เริ่มจากการทุบตะไคร้ ทุบนิดหน่อยก็ ก็ดีนะเอาแค่พอแบบแตกๆอุ้ย <laughs> ดูแนวแล้วจะจะไม่ได้กินดีอ่ะ ใส่แค่นี้ไป เออที่มันไหลเหรอแล้วก็ใส่ ข่า ที่ใช้มีดใหญ่เนี่ยเพราะว่าจะมา จะมาสับไก่นะครับผม มา ใบมะกรูดนะครับแล้วก็แล้วแต่เลยจะใส่ทั้งใบหรือว่าจะดึงการ อันนี้ก้านมันออก ให้เป็นสองครึ่งอย่างนี้ก็ได้นะครับเวลาเรากิน ถ้าเผื่อคนที่ชอบกินใบด้วยนะฮะก็จะได้ไม่ต้องมีก้านติดไปเนาะ ก็ง่ายๆครับ ทำกันง่ายๆเนาะไม่ต้อง ยุ่งยากกับข้าวพื้นบ้านนะแบบพื้นๆบ้านๆอย่างเงี้ยมันก็นี่ไงแค่นี้เอง นะของก็ จัดเรียงไว้ ใส่เยอะๆก็ดีครับเพราะว่าดับ ดับคาว ไก่บ้านเราอ่าไก่ไก่บ้านเราเนี่ยไก่พื้นบ้านพื้นเมืองเราเนี่ยกลิ่นคาวเขาค่อนข้างแรงนะถ้าเกิดเราต้มให้ยุ่ย จะเอาให้ยุ่ยนานๆนะ ก็ต้องเครื่องต้องถึงนะครับมีกระชงกระชายก็ ใส่เข้าไป ใส่กระชายด้วยนะต้มยำเนี่ยก็จะหอมนะ มา เดี๋ยววันนี้ขออนุญาต จะสับไก่ได้กินไหมแค่สับ ตะไคร้เมื่อกี้ยัง กระเด็นกระดอนไปเลย ก็ถอนขนอุย ทิ้งบ้างเล็กน้อย <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตคือปกติแล้วเราจะชำแหละแต่เนื้อนะครับแต่วันนี้เราจะต้มทั้ง ทั้งตัวคือทั้งกระดูกไปเลย ใส่เครื่องปรุงเพิ่มนะครับหอมกระเทียม แล้วก็ เครื่องปรุงรสนะครับ ก็ ผงชูรสรสดี น้ำปลานะครับผม แล้วก็ปรุงตามชอบเลยนะฮะ คือที่ใส่ปรุงไปตั้งแต่ตอนนี้เลยเนี่ยมันจะได้ซึมเข้าไปใน เนื้อไก่ด้วยเนาะ <laughs> รสชาติมันจะได้มีรสชาติบ้างนะครับผม เคี่ยวไปเลยนะครับมันคือไก่บ้านนะเพื่อนๆ ไก่บ้านไก่พื้นเมืองเนี่ย นะต้องใช้เวลาเคี่ยว สักระยะหนึ่งเลยแหละ โอ้ยเดือดแล้วครับผมนี่ ปุกบัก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 เอาให้ยุ่ยสามชั่วโมงนะครับเดี๋ยวพีชจะตั้งเคี่ยวไว้สามชั่วโมง เดี๋ยวเข้าไปทำงานฟาร์มให้เรียบร้อยก่อนนะครับให้ข้าวไก่เก็บวัวอะไรก็พอดียุ่ยพอดีครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนนั้นนะครับ อ่าเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะปล่อยเคี่ยวเนี่ยเดี๋ยวเราใส่ตัวนี้ลงไปก่อนเลย พระเอกของงานเราเลยนะครับผมนี่มะนาวดองนะครับที่เราดองกันไว้นะครับเราดองไว้สอง สองกระถางเนาะสองเขาเรียกว่าอะไร สองกล่อง เดี๋ยวเปิดใส่ก่อนเลยมะนาวดองพีเอฟนี่คือไม่ต้องกลัวว่าจะแตกนะครับเพราะว่าแตกก็ไม่ขมเพราะต้มมาหลายรอบแล้วนะครับเรา ใช้ส้อมจิกเจาะให้เป็นรู แล้วก็ใส่ลงไปก็ไม่ขมนะครับผมอาจจะใส่ หม้อนี้ก็สัก สองลูก สองลูกก็น่าจะพอนี่ไงสองหนึ่งลูกลูกที่หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวใส่ลงไปเลยปึ๊บ อ่ะ นี่ครับลูกที่สองฮะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเจาะที่หลังอีกทีหนึ่งไม่เป็นไร แล้วก็ ใส่น้ำดองไปเล็กน้อยนะครับเพื่อให้มีกลิ่นโอเค ปล่อยเคี่ยวไปเลยครับ รสชาติมะนาวจะได้ออกเห็นไหมเจาะอย่างนี้เลยเห็นป่ะเดี๋ยวจะหาว่า เจาะจริงหรือเปล่านี่นะฮะ แต่ต้มไปเรื่อยเขาก็ยุ่ยเองนะครับ เพื่อนๆครับตอนเด็กๆใครเคยโดนแกล้งบ้างครับผมคือพอเราไปงานเลี้ยงหรือว่าไป ไปตามงานแต่งแถว แถวนอกบ้านอะไรอย่างนี้เขาจะมีโต๊ะจีนโต๊ะไทยอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่เมนูหลักๆที่จะมีคือ อ่าไก่ต้มฟักมะนาวดองนะครับหรือไม่ก็เป็นไก่ต้มมะนาวดองเฉยๆก็มีนะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะตัก ตักมาหนึ่งถ้วยใหญ่ๆใช่ไหมโต๊ะก็นั่งกันแปดคนสิบคนแล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยตามงานเนาะ แล้วก็จะเจอ ก็จะมีเนื้อมีไก่ก็เป็นบางบางงานก็เป็นตัวถ้าเกิดเป็นไก่ไก่ต้มมะนาวดองนะก็เป็นตัวแต่ถ้าเกิดบางงานที่เป็น อ่า ไก่ต้มฟักมะนาวดองก็จะเป็นไก่ชิ้นๆนะครับแล้วก็จะมีฟักนะฮะคือทั้งสองอย่างอ่ะก็จะมีมะนาวมาให้หนึ่งถ้วยต่อหนึ่งลูกนะครับ มะนาวมันคือมะนาวดองไงพอใส่เข้ามาเสร็จปุ๊บนะโดยโดยความที่เราเป็นเด็กไงผู้ใหญ่เขาก็เอ็นดูนะก็จะบอกว่า เฮ้ยหนูกินเลยกินเลยเนี่ยไข่ลูกไข่กินไข่เลยใช่ไหมแล้วก็จ้วงมาเลยครับจ้วงมาปั๊บก็เข้าปากเต็มคำเลยปั๊บเข้าไป มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าทั้งเปรี้ยวทั้งขมนะครับผมเราก็จะแบบไข่เหี้ยอะไร <laughs> คือไข่อะไรวะทำไมมันขมแบบนี้ใช่ไหมพอเราไปหลายๆงานเข้าเนี่ยเราก็จะเริ่มซึมซับไงแล้วเราก็จะเริ่มมีความรู้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ไข่หรืออะไรที่กินได้มันคือมะนาวที่เขาดองออกมานะครับกลิ่นก็จะคล้ายๆพวกบ๊วยดองอะไรอย่างเงี้ยแต่รสชาติมันไม่ใช่ไงมันจะมีรสชาติความขมนะครับความเปรี้ยวอะไรแบบนี้นะครับอ่ะ ก็เป็นประสบการณ์ที่เล่าสู่กันฟังนะฮะเดี๋ยวเนี่ยหม้อเนี้ยพี่เอฟขอเวลาเคี่ยวสักสามชั่วโมงนะครับต้องการให้ไก่มันยุ่ยเนาะเพราะว่ามันเป็นไก่พื้นบ้านนะฮะ ก็จะมีความเหนียวหนึบในตัวอยู่แล้วนะครับผมเหนียวหนึบถึงหนึบมากอ่ะ ก็ขอเคี่ยวสักสามชั่วโมงเดี๋ยวขออนุญาตเดินให้ข้าวไก่นะครับผมแล้วก็เก็บวัวเข้าล้าวเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกสามชั่วโมงดูว่าจะยุ่ยแค่ไหนเนาะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงครับผมโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ไปทำ ภารกิจ ฟาร์มเสร็จแล้วนะครับผมไฟก็อ่อนพอดีเนาะเดี๋ยวเรามาตักชิมกันเลย นะว่ายุ่ยแค่ไหนนะครับนี่ชิ้นโตๆแบบนี้ใส่ถ้วยโอ้โหนี่ ปั๊บ น่ากิน หอมมากอะอยากจะให้แบบ กลิ่นนี้ลอยออกไปทาง ทางอินเทอร์เน็ตจังเลย <laughs> เอาน้ำซุปหน่อยน้ำซุปหน่อย ผมใส่มะมะขามเปียกไปด้วยนะเพิ่มรสชาติความเปรี้ยวนะ เราใส่น้ำมะขามปีไอเราใส่มะขามเปียกเข้าไปนะครับ แล้วก็ มีมะนาวดองนะก็เลยไม่ต้องแทบจะไม่ต้องเติม อ่ามะนาวสดเลย เดี๋ยวเรามานั่งชิมกัน ลองชิมรสชาติหน่อยซิว่าจะอร่อยแค่ไหน อ่ะ มาชิมกันเลยดีกว่าครับเพื่อนๆมามาชิมกันเลยดีกว่าครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขออนุญาตชิมน้ำก่อนนะว่าจะ ว่าจะเจ้มจ้นแค่ไหนนะครับ อากาศกำลังเย็นๆแบบนี้เนาะ เฮ้ยมันเข้าท่ามันออกรสชาติแบบ เปรี้ยวๆนิดๆมีกลิ่นเหมือนเรากินต้มบ๊วยเลย <laughs> เดี๋ยวลองเนื้อลองเนื้อ มาลองส่วนเนื้อหน่อย จะกินเนื้อได้ตับ แต่ลองกินตับชอบกินตับ อืม อร่อยกลมกล่อม อันนี้เนื้อ เนื้อส่วนน่องบนนะ น่องน่องไก่อะปั้นขาใหญ่ ยุ่ยไหม ลองเอา ช้อนจิกก่อน โอ้โห คือแบบยุ่ยมากถ้าไม่ยุ่ยก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว คือ เนี่ยใช้ช้อนจิกขาดเลยอะ เตาถ่านมันก็ดีงี้นี่แหละแต่ต้อง ค่อยๆนะมันร้อน กินพร้อมน้ำมัน มันมีความนุ่มๆแล้วก็หนึบๆแน่นๆไม่เลี่ยนเหมือนไก่ตลาด เคี้ยวไปแล้วมีรสชาติแบบเหนียวๆมีความรู้สึกแบบเหนียวๆหนึบๆนิดนึง ไม่ถึงกับยุ่ยแบบกัดแล้วก็ขาดเละเหมือนเนื้อไก่ตลาดทั่วๆไปอ่ะ มันเป็นไก่บ้านนะครับ แต่ก็ต้องตุ๋นนานนิดนึงนะแล้วก็ คือไม่มีกลิ่นคาวปกติถ้าเกิดเราเคี่ยวนานอ่ะมันจะมีกลิ่นคาวอันนี้ไม่มีกลิ่นคาวปุ๊บ พอเราใส่เครื่องต้มยำใช่ไหมข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับผมแล้วก็ เราเอากลิ่น มะนาวดองมากบอีกทีหนึ่งเฮ้ยอร่อยครับอร่อยรสชาติมันโอเคเลย ไม่ได้ใส่มะนาวสดเลยมันจะออกเปรี้ยวๆนิดๆคือ คือมะนาวดองเนี่ยที่เราทำอ่ะ เผื่อเวลาเราอยากกินต้มยำ ช่วงหน้าแล้งอ่ะ แล้ว มะนาวไม่มีไงหรืออาจจะเจอมะนาวแพง เราก็ใช้มะนาวดองได้มันก็จะมีรสชาติเปรี้ยวๆหน่อยหนึ่งแล้วก็เอาตัวเสริมอย่างอื่นมาช่วยคือถ้าเกิดเรามีมะขามเปียกคือมะขามเปียกมันเก็บไว้ได้นานใช่ไหม แล้วก็มะนาวมะขามเปียกมาช่วยอีกนิดนึงก็จะได้รสชาติเปรี้ยว เปรี้ยวเปรี้ยวแบบกลมกล่อมแต่ถ้าเกิดช่วงนั้นที่ไม่มีมะขามเปียก หน้าแล้งมันก็จะมีมะม่วงเปรี้ยวใช่ไหมก็เอามะม่วงเปรี้ยวมาใส่โอ้โห เดี๋ยวเมนูต่อไปนะครับหน้าต่อไปหน้าแล้งเนี่ยเขาชอบกินอะไรกบ เดี๋ยวเราต้มยำกบเขาใส่ใบมะขามอ่อนเดี๋ยวเราต้มยำกบ ใส่มะนาวดองนี้อ่ะจะลองดูรสชาติเป็นยังไงนะแต่ปีนี้ปีที่แล้วทำหนูนาเอาแต่เพียบทำหนูนากินแต่ไม่ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลงบันทึกเทปไว้เนาะปีนี้หนูนาโลละสองร้อย คือว่าเนื้อหมูแพงเนื้อหนูนาก็แพงหนูนาโลละสองร้อยนะ หนูนาโลละสองร้อยเนี่ยมันไม่ใช่เนื้ออย่างเดียวไง มันมีกระดงกระดูกมัน <laughs> ใช่ไหมก็หนูนายังแพงนะเขา ที่บ้านแถวบ้านเพียบเนี่ยเขาเขาจับหนูนา แล้วก็มามาขายเนาะ คือก็ไม่ได้ย่างเนาะก็ทำให้นะครับเราเอาไปย่างเองเนี่ยกิโลละสองร้อยนะครับตอนแรกปีนี้อยากจะกินอยู่เหมือนกันแต่ก็เลย ก็ยังแบบนู่นนี่นั่นนะครับไปฉีดวัคซีนด้วยอะไรด้วยแล้วก็ ทำคลิปให้เพื่อนๆแล้วก็ปีมงปีใหม่อะไรแล้วก็ คือเฉพาะฉีดวัคซีนป่วยเป็นอาทิตย์อ่ะ ก็เลยไม่ได้กินเลยหนูนาช่วงนี้ก็น่าไม่รู้ว่าจะเบาหรือยังถ้าเกิดได้นะครับเมนูนี้ เดี๋ยวจะมาผัดเผ็ดกินกันหนูนานะ อืม โอเคอร่อยมากเอาไปทำตามดูอย่าใส่น้ำมันเยอะนะครับผมมะนาวดอง ใส่ตัวมะนาวแล้วใส่น้ำไปเล็กน้อยเพื่อให้มีกลิ่นนะครับถ้าใส่เยอะมันเค็ม เพราะส่วนใหญ่เขาจะดองน้ำเกลือกับน้ำปลามันจะค่อนข้างเค็มโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ถ้าชอบนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ อ่าช่วงช่วงรายการนี้ไปนะครับเลาะเล้าเข้าครัวเนาะแล้วก็ ช่วยกันติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้เพียบด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้เพียบไปแล้วครับบ๊ายบาย